จังหวัดเชียงราย เมืองแห่ง7สายน้ำ 3ฝ่ายฟ้า 35 ม่อนดอย มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน งดงามด้วยขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ หลากหลายด้วยทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาและจับจ่ายซื้อสินค้า ประกอบกับมีผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีศักยภาพที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดเชียงราย การสร้างตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย เชียงรายแบรนด์ ปัจจุบันและอนาคต โลกที่ไร้พรมแดนทางเศรษฐกิจ หรือ Economic Globalization มีความเชื่อมโยงทั้งภายใน และระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดการแข่งขันการสร้างแรงดึงดูด หรือจุดเด่นให้กับสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นหลายประเทศจึงหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องการสร้างตราสัญลักษณ์ หรือแบรนด์กันเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์และการสื่อสารภาพลักษณ์ออกไปยังตลาดทั้งภายในและภายนอกประเทศ ให้มีความชัดเจนและเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง โครงการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย ประจำปีงบประมาณ 2559 จัดขึ้นเพื่อสร้างความโดดเด่น และสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย สามารถใช้เป็นการตลาดเชิงรุกในการทำการประชาสัมพันธ์ ทั้งในและต่างประเทศได้ และขยายโอกาสทางการตลาดให้ผู้ประกอบการ OTOP SME วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดเชียงราย ตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย หรือเชียงรายแบรนด์ ได้มาจากการประชุมระดมความคิดเห็น เพื่อหาแนวคิดการสร้างตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย จากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และศิลปินเชียงรายทำให้ได้แนวความคิดที่ว่า อัตลักษณ์เชียงราย มาตรฐานสู่สากลนำไปสู่การแถลงข่าวเชิญชวนผู้สนใจ ส่งผลงานเข้าประกวดตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย และดำเนินการประกวดตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย โดยมีผลงานจากผู้เข้าร่วมแข่งขันมากกว่า 104 ผลงาน จนในที่สุดสามารถเลือกผลงานการออกแบบตราสัญลักษณ์ที่มีความโดดเด่น และเหมาะสมภายใต้แนวความคิดที่วางไว้ การคัดเลือกผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย และกิจกรรมที่เป็นหัวใจของโครงการคือ การคัดเลือกสินค้าที่ขออนุญาต ใช้ตราสัญลักษณ์เชียงรายแบรนด์ จากการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้ประกอบการให้มาสมัครและขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงราย มีสินค้าที่ส่งเข้ามาขออนุญาตมากกว่า 100 รายการ จาก 6 หมวดสินค้าได้แก่ 1. สาขาอาหารและเครื่องดื่ม 2. สาขาผ้าและเครื่องแต่งกาย 3. สาขาของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึก 4. สาขาสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารและยา 5. สาขาท่องเที่ยวและบริการ 6. สาขาสินค้าอื่นๆ ในรอบการพิจารณาครั้งนี้คณะกรรมการบริหารตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์จังหวัดเชียงรายได้พิจารณาอนุญาตให้สินค้าจำนวน 41 รายการสามารถใช้ตราสัญลักษณ์เชียงรายแบรนด์ได้โดยมีอายุใบอนุญาต 2 ปี วันนี้จังหวัดเชียงรายพร้อมจะเผยโฉมตราสัญลักษณ์และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์เชียงรายแบรนด์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รับทราบถึงมาตรฐานคุณภาพสินค้าของจังหวัดเชียงรายเพื่อก้าวสู่ตลาดในระดับสากลเชียงรายแบรนด์เพื่อสร้างความเป็นเลิศด้านคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นทางการตลาดทั้งระดับประเทศและระดับสากล เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทางเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงราย